พี่น้องไม่กิน ลูกศิษย์น้ำกันเด้อจ้า
อ่า
แล้วก็มีอย่างต่อนะพี่กะ
กินหมูกระทะลูก
หมูกระทะจ้า
พระเว้ย
ย่างเนื้อนะ
เอ้ยยุงกัด
อ่า
ได้กินมาน้อเด็กน้อยมื้อนี้
เค็มที่มือก่อนพอดี
รอดังไฟอยู่
มันไม่ต้องติดกันนะวะ
หมดแล้ว
ลูกศิลก็อยากรู้ว่าลูกศิลมันติดกัน
มันเป็นกล่าว
มันใช่มัน
ว้าโอ้โถโถ
พี่หลบแล้วดูแล้วดู
ภูเขาไฟ
เอ้ยเสือ
พี่กล้าถึงกับงงเลย
ไอ้พี่พริก อ๋อสตา
น้องวะ อืมมีอย่างอีกบ่
แม่ดู
จ้า
เอ้ย
อู้มีอีกอันหนึ่งวะบ่ได้มาแล้ว
พี่ดู ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อย
<laughs> มีอีกอันหนึ่งวะ
เฮ้ย
นี่ได้ไงนี่วะโอ้โห